มันก็ดีเหมือนกัน ที่ใจมันเจ็บสัก มันจะได้เชื่อฟัง มีหมดให้น้องเลยต้องส่งเงินทอง อกหักพอแล้ว เจ็บไม่รักหัวใจ เธอก็อยู่ของเธอ ไอเรามันแสหาเรื่อง ชอบไปทำสิ้นเปลืองเอารักไปฝากทำไม แค่เขาทำเธอ ก็คิดเกินไปใหญ่ แล้วไงแล้วไง ต้องมานั่งล้างทอง จน ใส่โอ้ คงอีกนานเหมือนกัน หัวใจจะหายอักเสบ ถึงจะเจ็บเจ็บเจ็บ อย่างไรก็ขอบใจเธอ ที่ช่วยสร้างช่วยสอน หัวใจคนเซ พระคุณของเธอ จะจดจำฝังใจจนตาย อยากได้ยินเสียงของพี่น้องชาวสว่างที่หัวใจมักง่ายอีกครั้งหนึ่งนะ สุดยอดเลย คงอีกนานเหมือนกัน หัวใจจะหายอักเสบ ถึงจะเจ็บเจ็บเจ็บ อย่าง ไรก็ขอบใจเธอ ที่ช่วยสร้างช่วยสอน หัวใจคนเซอ พระคุณของเธอ จะจดจำฝังใจจนตาย โอ้โอ้ สั่งไทยหัวใจของเรา ก่อนหน้านี้นะผมแอบอยู่หลังเวทีนะครับ โอ้โหเห็นความสนุกสนานบนเวทีมีแดนเซอร์แล้วผมคิดว่าผมขึ้นมาร้องจริงๆวันนี้ผมน่าจะมีแดนเซอร์ขึ้นมานะแต่ รู้สึกว่าแดนเซอร์เขาจะเก็บเสื้อผ้ากลับบ้านไปหมดแล้ว มัน
ยังครับยัง
ยังเหรอ
stand
ถ้าน้องแดนเซอร์ไม่ขึ้นเดี๋ยวผมจะเต้นเอง ดูซิว่าใครพลิ้วกว่าใคร <laughs> จับได้ฮะ จับได้ทุกอย่างของนายแช่มครับอยากจับตรงไหนจับเลยครับพี่น้องชาวสโลบาทฮะ
ได้ทุกที่เลยเหรอครับพี่
ครับ
โอ้โห
<laughs> อ่ะจับก่อนจับก่อนจับก่อน ที่ไหนที่ไหน บ้านใหม่เลยเหรอบ้านใหม่ผมไม่มีบ้านแล้ว บุรีรัมย์ผม ลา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 โอ้ดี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  โอเคเดี๋ยวเอาแค่นี้นะฮะเดี๋ยวยังมีอีกหลายเพลงแล้วก็เดี๋ยวเบรกไหนนะฮะเดี๋ยวถ้าอยากจับมือกันนะฮะจับกันได้นะฮะใครอยากจะร่วมถ่ายรูปนะฮะวันนี้ได้เต็มที่